เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2025 หัวข้อ ท่านอยู่เหนือทูตสวรรค์ ข้อพระคำหลัก ฮีบรู บทที่ 1 ข้อที่ 14 14 ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ อ่านพระคัมภีร์ฮีบรู บทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 13 แต่กับทูตสวรรค์องค์ใดเล่าที่พระองค์เคยตรัสว่า จงนั่งที่เบื้องขวาของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน 14 ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ เนื้อหา อ่านพระคัมภีร์วันนี้บอกเราว่าทูตสวรรค์คือวิญญาณผู้ปรนนิบัติรับใช้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ พวกเขาถูกส่งมาเพื่อรับใช้บุตรของพระเจ้า บางครั้งผมต้องเดินทางคนเดียวตอนกลางคืน และเมื่อมีคนถามผมว่า คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อถึงเดินทางคนเดียวตอนกลางคืน คุณพ่อไม่รู้หรือว่ามันอันตราย ผมบอกพวกเขาว่าผมมีบอดี้การ์ดส่วนตัวที่มองไม่เห็น พวกเขาชื่อ ความดีและความเมตตา เพลงสดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 6 ฉบับคิงเจมส์ 6 แน่ทีเดียวที่ความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเยโฮวาสืบไปเป็นนิจ ท่านคงจะรู้สึกกลัวเมื่อเห็นทูตสวรรค์เป็นครั้งแรก เพราะทูตสวรรค์นั้นใหญ่โตมโหฬาร ทูตสวรรค์ยังมีอานุภาพมาก ทูตสวรรค์เพียงองค์เดียวสามารถสังหารทหารได้ถึง 185,000 นายในคืนเดียว 2. พงกษัตริย์ บทที่ 19 ข้อที่ 35 และอยู่มาในคืนนั้น ทูตของพระยาเวห์ได้ออกไป และได้ประหารคนในค่ายอัสซีเรียเสีย 185,000 คน และเมื่อคนลุกขึ้นในเวลาเช้ามืด ดูสิ พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นศพ แต่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ทูตสวรรค์รับใช้ท่าน ท่านที่รักของผม ท่านต้องเข้าใจว่าถึงแม้ทูตสวรรค์จะได้รับมอบหมายให้รับใช้ท่าน แต่ท่านก็ยังต้องสั่งสอนพวกเขาให้ปฏิบัติตาม พวกเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าเป็นหลัก ดังนั้น การสั่งสอน สะท้อนพระวจนะของพระเจ้ากลับไปหาพวกเขา และพวกเขาจะเชื่อฟังทันที ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าพระวจนะของพระเจ้ามีพลังอำนาจเฉพาะในปากของบุตรของพระองค์เท่านั้น นั่นหมายความว่าหากท่านยังไม่ได้บังเกิดใหม่ แทนที่เขาจะเชื่อฟังท่าน ทูตสวรรค์อาจทำงานต่อต้านท่านได้ หากท่านไม่เชื่อว่าทูตสวรรค์สามารถทำงานต่อต้านมนุษย์ได้ โปรดอ่านเรื่องราวของบาลาอัมในกันดารวิถี บทที่ 22 ข้อที่ 21 ถึง 35 21 ดังนั้นบาลาอัมก็ลุกขึ้นแต่เช้าและผูกอานลา แล้วไปกับพวกเจ้านายของโมอับ 22 แต่พระเจ้ากริ้วบาลาอัมเพราะเขาไป ดังนั้นทูตของพระยาเวห์มายืนขวางทางเป็นผู้ขัดขวางบาลาอัม ส่วนบาลาอัมขี่ลาโดยมีคนใช้2 คนไปกับเขา 23 เมื่อลานั้นเห็นทูตของพระยาเวห์ถือดาบในมือยืนขวางทางอยู่ ลาก็เลี้ยวออกจากทางและเดินเข้าไปในทุ่งนา บาลาอัมจึงตีลาให้กลับไปตามทางเดิน 24 แต่ทูตของพระยาเวห์มายืนอยู่ตรงซอยแคบๆในสวนองุ่นซึ่งมีกำแพงอยู่ระหว่างทั้งสองข้าง 25 เมื่อลาเห็นทูตของพระยาเวห์ก็ดันตัวไปติดกำแพง และมันดันเท้าของบาลาอัมเบียดเข้ากับกำแพง บาลาอัมก็ตีลาอีก 26 แล้วทูตของพระยาเวห์ก็เดินหน้าไปยืนอยู่ตรงซอกแคบซึ่งไม่มีที่จะให้หลีกไปข้างขวาหรือข้างซ้าย 27 เมื่อลาเห็นทูตของพระยาเวห์มันก็หมอบลง โดยบาลาอัมยังคงอยู่บนหลังลา บาลาอัมก็โกรธ จึงเอาไม้เท้าของเขาตีลานั้น 28 แล้วพระยาเวห์ทรงเปิดปากลา มันจึงพูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าทำอะไรแก่ท่าน ท่านจึงตีข้าพเจ้าถึง3 ครั้ง 29 บาลาอัมก็พูดกับลาว่า เพราะเจ้ากลั่นแกล้งเรา เราอยากจะมีดาบอยู่ในมือ เราจะได้ฆ่าเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ 30 ลาก็พูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าเป็นลาที่ท่านเองขี่อยู่ทุกวันจนบัดนี้ไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าเคยทำเช่นนี้กับท่านไหม บาลาอัมก็บอกว่า ไม่เคย 31 แล้วพระยาเวห์ทรงเปิดตาบาลาอัม เขาจึงเห็นทูตของพระยาเวห์ยืนขวางทาง และถือดาบอยู่ในมือ บาลาอัมก็ก้มลงกราบ 32 และทูตของพระยาเวห์พูดกับบาลาอัมว่า ทำไมเจ้าจึงตีลาของเจ้าถึง3 ครั้ง ดูสิ เรามาขัดขวางเจ้า เพราะเจ้าขัดขืนเรา 33 ลาได้เห็นเรา และหลีกไปจากหน้าเราถึง3 ครั้ง ถ้ามันไม่ได้หลีกไปจากหน้าเรา เราคงฆ่าเจ้าแล้วเมื่อตะกี้นี้แน่ และให้ลารอดตายไป 34 แล้วบาลาอัมพูดกับทูตของพระยาเวห์ว่า ข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้ว เพราะข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านยืนขวางทางต้านข้าพเจ้าอยู่ บัดนี้ถ้าท่านไม่เห็นชอบ ข้าพเจ้าก็จะกลับไป 35 แล้วทูตของพระยาเวห์พูดกับบาลาอัมว่า จงไปกับคนพวกนี้ แต่เจ้าต้องพูดเฉพาะคำที่เราสั่งให้เจ้าพูด ดังนั้นบาลาอัมก็ไปกับพวกเจ้านายของบาลาก ประเด็นปฏิบัติ ส่งทูตสวรรค์ที่ได้รับมอบหมายไปทำธุระโดยใช้พระวจนะของพระเจ้า